นี่วันนี้เรามาติดตั้งแอร์กัน แอร์ไฟฟ้า 24 โวลต์ รถบรรทุกนะครับ ใช้สำหรับรถบรรทุกระบบ 24 โวลต์ ลูกค้ามาจากพิษณุโลกเอาแอร์มาเอง แล้วก็นี่แอร์เป็นคอมแอร์เป็นแบบรุ่นแบบตั้งเนาะ ตัวนี้ บอร์ดแอร์ติดตั้งรถ 6 ล้อ เดี๋ยวเราจะติดตั้ง เดี๋ยวเราถอดนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะเจาะรูนี้ เจาะรูโซนนี้นะ แล้วก็ดูแผง ดูดิว่าจะติดตั้งตรงนี้ได้ไหม มีขอบกระจกเปล่า เลื่อยจากตรงนี้ได้นี่คานนะ อันนี้ดูโครงสร้างแล้ว <laughs> ต้องเจาะอย่างนี้นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะจับนี่ แผงข้าง จับน็อต แล้วเราค่อยเก็บน็อตจับเหมือนเดิม แล้วก็เจาะทะลุตรงนี้ เจาะทะลุไป เดี๋ยวเราก็จะจำสายนี้นะครับ เจาะรู แล้วเราค่อยอุดทีหลัง มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าจะต้องทะลวงตัวนี้ เราเสียบใช้ตัวนี้ก่อนนะ ตัววาล์วลม วาล์วทำให้ฝอยแล้วก็ทาน้ำมันหน่อย เสียบตัวบนตัวล่าง แล้วก็ตัวนี้ล็อก จับน็อตก่อน จับน็อตแล้วก็ล็อกเสร็จแล้วก็ไขน็อตตัวข้างนอกอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ ไขน็อตข้างในสองตัว แล้วเราก็จับตัวนี้ให้มันแน่น ตัวนี้มันจะดันเข้าไป เพื่อไม่ให้แรงดัน มันจะมีโอริงชุดนี้ ชุดนี้ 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 สี่ตัวตรงนี้ ต่อสายไปครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อท่อน้ำทิ้งเข้าไป อันนี้จะอยู่ต่ำระดับ จะอยู่เฉียงหน่อย น้ำทิ้งไปข้างหลัง นี่ช่างใหญ่เราทำขาจับให้ <laughs> ขาจับแอร์ ทุลักทุเลหน่อย <laughs> ติดตั้งหัวเก่ง ขยับ
ไม่เข้า ตาดูดัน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 ตรงนี้ เออ แรงดีมันอยู่ได้นาน สวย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  มันทู่ๆอ่ะ มันไม่ได้แล่มอ่ะ
เดินรถไฟ กำลังหา main ไฟอยู่นะครับ เพื่อมาใส่เบรกเกอร์ เฮ้ยทำไมมีไฟอ่ะ
อือฮึ เข้าไปตรงนี้ก่อน
ใส่ main เอา2เส้นเลย บวก2เส้นลบ2เส้น เดี๋ยวมันจะไม่พอใช้ไง เช็คไฟเช็คไฟ <laughs> ติดเปล่า แฮเงียบ
ที่ไหน ที่ไฟมาอยู่วะ
นี่คลิปกับโคมนี่ได้ไหม
อ๋อ
นู่นอันนั้นสีแดง อ่ะทดสอบ แบบไม่สตาร์ทเครื่อง น่าจะไม่รอด แบตเดิม นะ โอเคก็ เสร็จเรียบร้อยตัวนี้มันจะมีฟิวส์ของมันอยู่แล้วตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เมื่อกี้เปิดปุ๊บ ขึ้นมานั่งดูไหม
ไม่เป็นไรครับ
ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิพัดลม
ครับ
ฝั่งขวานี่เป็นอุณหภูมิ ของแอร์ก็ทำงานดังอยู่ เอาสัก25 28แล้วกัน ตอนนี้มันแบตเดิมเนาะ ลองขึ้นไปดูก่อนก็ได้ครับ จริงๆจริงๆถ้าตัวนี้มันจะให้เย็นมันต้อง16องศา
นี่น็อตมา
มันถึงเย็น
ไอ้ตั้งข่าวต้องฟังที่ผมเปลี่ยนน็อตใหม่ให้ฟังน็อตยาว
อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย นี่นะครับ
ใช่
นี่ ได้ยินเสียงพัดลมไหม พี่นนท์ลองปรับเป็น16องศาหน่อยดิ ปุ่มซ้ายล่างอะ หรือแบตหมดไปแล้ว
ที่หมดอ่ะ
ยังหมดแล้วกดลงก็ได้พี่ อันนี้มันเงียบแล้ว
6 องศา
มันขึ้นว่าไง กดตัวล่างลงเรื่อยๆครับเหมือนลดเสียงอะ
28 F อะไรไม่รู้ผมก็เลยงงเลย
ไม่ทำงานแล้ว เรียบร้อย
ฮะ
กดปิดก่อนก็ได้ครับแล้วก็สตาร์ทรถ ไฟมันน่าจะไม่พอสตาร์ทรถแล้วก็ค่อย สักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยมาสตาร์ท ค่อยมาเปิดแอร์ใหม่ครับ สตาร์ทรถแล้ว เปิดเลยครับ มาแล้ว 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 นี่ ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ นี่คอมแอร์ทำงานแล้ว เห็นไหม จริงๆก็จะอยู่ประมาณ 50 ใช่ ประมาณนี้ ก็ร้อนอยู่นะ
ประหยัดน้ำมันได้เยอะ
เรียบร้อย เย็นฉ่ำ เย็นไหมพี่ เย็นไหมลูกพี่ โอเค เรียบร้อยครับ จบคลิป